การที่ได้มาเป็นครอบครัวกรีนโปรเนี่ยถือว่าเป็นกำไรชีวิตจริงๆอะค่ะ อันนี้พูดจากใจเลยนะคะ ไม่ได้อวย สวัสดีค่ะ ชื่อจันเพ็ญกุลมนนะคะ จากสำนักงานพีรวิทย์แอคเคาท์ติ้งค่ะ เป็น เอฟ ซี รุ่น หก นะคะ ได้มีโอกาสร่วมงานกับ Greenpro ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ รวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ สาม ปีได้แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เก่ง พี่กรณ์ แล้วก็ทีมงาน Greenpro ทุกท่านนะคะ ที่ให้เพนได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้งานตรงนี้นะคะ ได้ทำสร้างความฝันของตัวเองที่อยากจะมีด้วยค่ะ สิ่งที่ได้รับจาก Greenpro ไม่ใช่เงินอย่างเดียวค่ะ ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งประสบการณ์ และก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้รู้มาก่อน เอ่อ ได้รู้ว่าเปิดสำนักงานบัญชีจะต้องทำอะไรบ้าง การปิดงบการเงินจะต้องมีอะไรที่เป็นองค์ประกอบบ้างนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเลย ก็คือที่นี่เป็นทั้งครูเจ้านาย เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งน้องนะคะ อบอุ่นมากค่ะ อยู่ที่ Greenpro นะคะ เอ่อ การที่ได้มาเป็นครอบครัว Greenpro เนี่ย ถือว่าเป็นกำไรชีวิตจริงๆอะค่ะ อันนี้พูดจากใจเลยนะคะ ไม่ได้อวย ระบบการตรวจงานของที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเป๊ะมาก มันทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ทำงานที่มีประสิทธิภาพไปด้วยเลย และลูกค้าก็จะประทับใจในการทำงานของเรานะคะ จากแรกๆเนี่ยเป็นทำคนเดียว ตอนนี้ก็มีพนักงานประจำเนี่ยอยู่ด้วยกัน สาม คน แล้วก็ฟรีแลนซ์อีก สาม คนนะคะ เอ่อ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่จะเข้ามาเป็น เอฟ ซี รุ่นใหม่นะคะของ Greenpro นะคะว่าถ้าได้มาเป็นครอบครัวของ Greenpro แล้วเนี่ยจะไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ทีมงานใจดีพูดจาดีสำหรับพี่เพนแล้วเนี่ยจะยึดหลักปฏิบัติที่ว่าขยันซื่อสัตย์มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และก็พร้อมเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ถ้าทำได้นะคะ พี่เพนเชื่อว่าก้าวหน้าแน่นอนค่ะ พี่เพนทำได้น้องๆก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ